ง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิงคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะรวมถึงต่างประเทศนะคะ คุณปิงมองในช่วงต้นเดือน 12 แบบนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ในช่วงสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยมันจะมีเวลาทำการแค่3วันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยความเข้าใจเรื่องโอไมครอนในตลาดหุ้นทั่วโลกมันเริ่มดีมากขึ้นนะครับก็ คอนเซ็ปต์หลักๆก็คือ ติดเชื้อง่ายนะแต่ป่วยหนักน้อยนะครับติดเชื้อง่ายป่วยหนักน้อยนะครับดังนั้นการลงทุนในบ้านเราเองมันก็จะหายตื่นตระหนกเรื่องนี้ไประดับหนึ่งแม้ว่าจะพบผู้ติดเชื้อรายแรกแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันบรรยากาศมันดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่ได้แจ้งไปในตอนต้นว่าเราแจกกันแค่3วันแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยต่างชาติเองก็มีการขายหุ้นไทยไปค่อนข้างหนักหน่วง การที่เขาจะกลับมาแบบขาเพิ่งขายไปแล้วกลับมาเลยเนี่ยอย่าไปหวังแบบนั้นนะครับทำให้3วันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะซื้อขายกันด้วยมูลค่าการซื้อขายได้น้อยเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรายย่อยเล่นกันเองตลาดน่าจะมีการแกว่ง ไซด์เวย์ในกรอบนะครับไม่ถึงขนาดจะปรับเพิ่มขึ้นได้ร้อนแรงนะเพราะแรงซื้อไม่ค่อยมีแต่ถ้าลงหนักเนี่ยยากละนะครับเริ่มมีความเข้าใจโอไมครอนกันมากขึ้น
ค่ะ
SET Index เลยเป็นในลักษณะแบบ น่าเล่นในกลยุทธ์แบบว่าขึ้นขายลงซื้อ
อืม
นะครับช่วงเช้าเราอาจจะเน้นไปทางด้านหน้า call ก่อนนะ call SET 50 ก่อนนะขึ้นไปได้สักพักหนึ่งเราก็ปิดทำกำไรแล้วก็รีบเปิดหน้า put นะฮะกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ย SET Index ผมเชื่อว่า วันนี้เราคงก้าวข้ามผ่าน 1,600 นะครับแต่คงไม่ได้เกินกว่า 1,610 ได้ นะครับแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์ก็คงไม่ได้เกิน 1,620 นะแต่ว่าขึ้นมาแถวบริเวณ 1,610 กับ 1,620 อ่ะการดักหน้า put เป็นตามรอบๆเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ได้เปรียบนะครับ ส่วนในต่างประเทศเองเนี่ยนะครับมันเห็นเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะมีการเปิดตัวเลขเม็ดเงินที่เข้าลงทุนในพวก ETF เป็นพวก Tech Stock นะฮะ ปรากฏว่าในท่ามกลางตลาดที่มันผันผวนและปรับลดลงเนี่ยมันมีเม็ดเงินเข้าไปเก็งกำไรซื้อเก็บบรรดา Tech Stock เนี่ยเยอะมาก นะครับในที่มันเป็น ETF นะฮะเท่ากับว่าเขาต้องมีการคาดหวังสัปดาห์นี้มีการไล่ขึ้นกัน นะครับผมก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้ยิ่งมีความเข้าใจเรื่องโอไมครอนกันมากขึ้นด้วยนะครับคุณ แอนโทนีฟาวซีออกมาให้สัมภาษณ์ชัดๆขนาดนั้นนะฮะตลาดหุ้นสหรัฐก็น่าจะอยู่ในโทนของการฟื้นตัวต่อเนื่อง การเปิดหน้า call ในตัว SPX นะฮะ NDX DJI ดูได้เปรียบในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ปัจจัยที่ต้องตามในสัปดาห์นี้เพิ่มเติมมีอะไรอีกไหมคะ
วันนี้มีการรายงานตัวเลข การค้าของจีนนะฮะน่าสนใจนะถ้าคิดว่าน่าจะมีการเกินดุลการค้าอีกราวประมาณ 70,000 กว่าล้านเหรียญนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแรงกดดันนะฮะให้เกิดข้อตกลงการค้าฉบับใหม่เร็วๆนะฮะเพราะว่าภายใต้กำแพงภาษีที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ช่วยลดทำให้การเกินดุลการค้าของจีนน้อยลงเลยนะครับแล้วก็เรื่องที่เราต้องรอดูติดตามนะฮะก็คงเป็นเรื่องของการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้านะครับส่วนในบ้านเราเองวันนี้ก็น่าจะมีการประชุมครม.นะฮะอาจจะมีการเปิดนะครับมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ในช่วงส่งท้ายปลายปีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของช็อปดีมีคืนนะครับ
ค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะก็กลยุทธ์ SET Index นะคะน่าจะก้าวข้ามผ่าน 1,600 จุดได้นะคะส่วนตลาดหุ้นในต่างประเทศนะคะก็ยังมีปัจจัยที่คาดว่าเรื่องของไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยน่าจะรับรู้กันไปแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสของการฟื้นตัวของตลาดยังมีนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำสามารถที่จะเก็งกำไรตลาด S&P 500 Index ในขาขึ้นได้นะคะอย่างเช่น S&P 500 Index บ้านเราสามารถลงทุนผ่านตัว DW ได้นะคะมีของค่าย 28 Macquarie ค่ะสามารถเล่นคอขึ้นไปได้ SPX 28C 2203A ค่า Gearing 16 Sensitivity 0.26 นะคะก็สามารถที่จะเล่นขึ้นได้ค่ะใครที่เทรด DW อยู่แล้วขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะใครที่ยังไม่เคยเทรดสามารถที่จะทำความรู้จัก กับ DW28 เพิ่มเติมได้นะคะที่ Line @thaidw หรือทางเว็บไซต์นะคะ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.